สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้มีข่าวชิ้นหนึ่งจากสำนักข่าว AP ที่แวบแรกอาจจะดูเหมือนข่าวสงครามธรรมดาธรรมดา เป็นเรื่องโดรนโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันในยูเครน แต่ถ้าเราลองไปดูไทม์ไลน์ดีๆนะครับ จะเจอจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่เรือหนึ่งลำที่ถูกโจมตีนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันสะท้อนภาพใหญ่ของสงครามพลังงานและภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังดุเดือดอยู่เบื้องหลังยังไงบ้าง
ครับ มาเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงก่อนเลย เรือบรรทุกน้ำมันลำนี้ติดธงตุรกี ชื่อว่า MT Orinda ถูกโดรนโจมตีตอนที่กำลังขนถ่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือ LPG ที่ท่าเรืออิสมาอิล ในแคว้นโอเดซา โชคดีที่ลูกเรือ 16 คนปลอดภัยดี
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ทำไมต้องเป็นท่าเรือแห่งนี้ คือต้องบอกว่าท่าเรืออิสมาอิลเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายธรรมดาเลยนะคะ แต่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของยูเครนเลย โดยเฉพาะเรื่องการนำเข้าส่งออกพลังงาน
อ๋อครับ
การโจมตีที่นี่จึงมองได้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเลือกเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆค่ะ
และนี่คือจุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดเลยครับ คือเรื่องของเวลา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน เพิ่งจะลงนามข้อตกลงนำเข้าก๊าซ LNG จากสหรัฐแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ มันพอดีกันเกินไป ถ้ามองให้ลึกลงไปนะคะ นี่มันไม่ใช่แค่การยิงโดรนใส่เรือ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปที่ข้อตกลงด้านพลังงานกับอเมริกาโดยตรงเลยค่ะ
เป็นการส่งสัญญาณ
เหมือนรัสเซียกำลังจะบอกว่า คุณจะหาแหล่งพลังงานใหม่จากไหนก็ได้ แต่เรานี่แหละที่ควบคุมได้ว่าจะให้มันมาถึงยูเครนอย่างปลอดภัยหรือเปล่า
โห คือเป็นการเล่นกับอนาคตด้านพลังงานของยูเครนเลยอะ
มันคือสงครามจิตวิทยารูปแบบหนึ่งเลยค่ะ
แต่การไปโจมตีเรือที่ติดธงตุรกี ซึ่งตุรกีเองก็มีบทบาทสำคัญในการเจรจาหลายเรื่อง แบบนี้มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันเป็นความเสี่ยงที่เขาคำนวณมาแล้ว อาจจะมองว่าเป็นการส่งสารสองทางก็ได้ค่ะ 1 คือบอกยูเครนตรงๆว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย
ครับ
และ 2 คือบอกประเทศอื่นๆ อย่างตุรกีว่า การทำธุรกิจในพื้นที่ขัดแย้งตอนนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะ
อืม
จะเห็นได้ว่าเพื่อนบ้านอย่างโรมาเนียเนี่ยถึงก็ต้องสั่งอพยพคนในหมู่บ้านใกล้เคียงทันที ซึ่งนั่นก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณที่รัสเซียต้องการจะส่ง เพื่อสร้างความปั่นป่วนในระดับภูมิภาคค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วที่น่าสนใจคือในรายงานข่าวชิ้นเดียวกันเนี่ยยังพูดถึงการโจมตีที่เมืองอื่น ๆ ด้วย ทั้งที่บาลาคลียาในแคว้นคาคิฟ แล้วก็เมืองนิโคโรโพ ซึ่งดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานโดยตรง
และนั่นคือภาพที่มันเต็มขึ้นมาเลยค่ะ คือขณะที่พวกเขากำลังส่งสัญญาณชัดเจนเรื่องพลังงานที่ท่าเรืออิสมาอิล การโจมตีที่บาลาคลีเลียและนิโคโพก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาใส่พลเรือนไปพร้อมๆกัน
อ๋อ เหมือนเป็นกลยุทธ์คีมหนีบ บีบทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ขวัญกำลังใจไปพร้อมกันเลย
ถูกต้องค่ะ แต่ยูเครนเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ ในข่าวก็ระบุว่ามีการตอบโต้ด้วยการส่งโดรนไปโจมตีโครงข่ายไฟฟ้าของรัสเซียเหมือนกัน
ก็คือตอบโต้กันไปมา
ใช่ค่ะ เป็นการชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา
น่าทึ่งนะครับว่าสงครามสมัยนี้มันซับซ้อนขนาดไหน แค่โดรนลำเดียวแต่มันลากเราไปคุยได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ และก็ความปลอดภัยของคนในอีกประเทศหนึ่งเลย
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ทางทหาร แต่เป็นจุดตัดที่ซับซ้อนระหว่างสงครามเศรษฐกิจ การเมืองเรื่องพลังงาน และผลกระทบต่อชีวิตผู้คน มันแสดงให้เห็นธรรมชาติของความขัดแย้งสมัยใหม่ ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมด
ชัดเจนมากครับ และเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะ ว่าเมื่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในสนามรบโดยตรงแบบนี้ ผลกระทบระลอกคลื่นจะส่งผลต่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรงในระยะยาวได้อย่างไร
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ และฝากทุกท่านกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ